คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนสิงหาคม 2566 ของชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะ มาดูกันว่าชาวมีนนะสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอนะ คลิกลิงก์ Line Official ก็ดีนะ หรือว่าทักมาทาง Inbox ได้ทุกช่องทางเลยมาจองคิวกันก่อนนะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนเนาะในเดือนสิงหาคม 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลย โอ้โห ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ เหมือนจะได้เริ่มหรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะ หรือว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีเด็กนะ หรือว่ามีคนมีได้รู้จักเด็กๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอาจจะมีความเกี่ยวข้องผูกพันกับเด็กในบางอย่างในเดือนสิงหาคม 2516 เนาะ อาจจะเป็นลูกน้องที่เป็นเด็กนะ หรืออาจจะมีโอกาสใครๆคาดหวังในเรื่องของลูกก็มีโอกาสเนาะ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และส่งผลดีต่อชีวิตคุณด้วย ในเรื่องของสุขภาพอาจจะระวังเรื่องของภูมิแพ้เป็นหวัดเป็นไข้แค่นั้นเองนะ รวมไปถึงเรื่องของ อาการปวดเมื่อยเนื้อตัวเล็กๆน้อยๆไม่ได้หนักหนาอะไรนะ ต่อมาค่ะ เรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูโอ้โห ดูจากพลังงานต้องบอกเลยโดดเด่นมาก มีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะ หยิบจับทำอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลย ช่วงเวลาเดือนสิงหาคม 2516 นี้มีโอกาสที่จะร่ำรวยมีโชคมีลาภมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทอง จากความตั้งอกตั้งใจของคุณนะ การเงินจะดีทีเดียวค่ะ มีโชคมีลาภด้วยนะ ต่อมาค่ะ เรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวเป็นอย่างไร โอ้โห ดูเหมือนจะได้รู้จักคนใหม่ๆนะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ได้ทำงานใหม่ได้เรียนรู้หรือว่ารู้จักคนใหม่ๆ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณมากมายทีเดียวนะ ในเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องอะไรต่างๆนะน่าจะได้รู้จักได้มี connection ใหม่ๆ เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาค่ะ ความมั่นคงกันบ้างนะ บ้านที่ดินทรัพย์สินเป็นยังไง ความมั่นคง ว้าว ดูจากพลังงานต้องบอกว่าในเรื่องของความมั่นคงเนาะ คุณสามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตัวเองเลยนะ อาจจะมีติดขัดคลุกคลักคลุกคลักบ้าง แต่คุณเอาตัวรอดได้เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงในเรื่องของบ้านช่องห้องหอรถยนต์ก็แล้วแต่ดูเหมือนอาจจะมีซ่อมแซมบ้าง แต่ก็ ไม่ได้หนักหนานะซ่อมแซมได้เผลอๆทำด้วยตัวเองก็ยังได้เลยนะต่อมาค่ะเรื่องของ ลูกหลานบริวารลูกน้องหรือคนรักว้าว ดูเหมือนจะมีข่าวดีลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะนำโชคนำลาภนำสิ่งดีๆมาให้กับคุณนะเช่นเดียวกันคู่รักหรือคนรักก็อาจจะเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งดีๆมาให้กับคุณด้วยเหมือนกันใครหวังลูกมีโอกาสเลยนะสำหรับคนที่ อยู่ในลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนสิงหาคมเนี่ยใครหวังลูกมีโอกาสจริงๆไพ่ขึ้นพลังงานเหมือนมีข่าวดีมีโชคมีลาภหรือลูกหลานบริวารลูกน้องหรือเด็กอาจจะเอาโชคเอาลาภมาให้ก็ได้เป็นไปได้เช่นเดียวกันเนาะต่อมาค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคถามว่ามีไหมมีแต่ต้องบอกเลยไม่คณามือเลยปัญหาอุปสรรคคือเหมือนกับว่าคุณควบคุมได้ค่ะคุณจัดการได้คุณบริหารจัดการได้คุณเอาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาอุปสรรคในช่วงเวลานี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะจดจ่ออยู่กับเรื่องของการงานหรือว่าความสำเร็จมากนะอาจจะลืมใส่ใจคนรอบข้างก็ได้นะแต่ดูจากพลังงานคุณเอาอยู่นะจัดการได้นะต่อมาค่ะเรื่องของความรักเจาะลึกกันนิดนึงถ้าโสดอยู่โอ้โหต้องบอกเลย นะอดทนนิดนึงมีโอกาสที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามามันอยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าแค่นั้นเองนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณแน่นอนส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสที่จะมีข่าวดีหรือว่า มีความชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์มีนะแต่ต้องอดทนรอหน่อยแค่นั้นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้นะมีโอกาสถ้าหวังมีลูกนะมีโอกาสหรือหวังแต่งงานก็ต้องบอกมีแค่อดทนรอนิดเดียวพยายามพูดดีคิดดีทำดีต่อกันไว้นะโอกาสมันมีอยู่แล้วแค่อดทนรอนิดเดียวเองค่ะนะต่อมาค่ะเรื่องของ สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งนะเหมือนกับว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือช่วงเวลานี้อาจจะต้องประคับประคองชีวิตนิดหนึ่งนะอาจจะมีเขาเรียกว่ามีบททดสอบอะไรเข้ามาแต่ต้องบอกเลยนะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือถ้าประคับประคองชีวิตดีๆเนี่ยมีโอกาสที่จะคือจะพังหรือจะปังขึ้นอยู่กับตัวคุณเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประคับประคองชีวิตดีนะชีวิตโลดแล่นมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากนะคะ ประคับประคองชีวิตในที่นี้หมายถึงว่าความคิดของคุณด้วยนะพยายามมองทุกสิ่งทุกอย่างด้วยทัศนคติที่ดีมองโลกในแง่ดีนะมองทุกอย่างเป็น สิ่งดีๆนะแล้วชีวิตของคุณจะเจริญก้าวหน้าเติบโตอย่างรวดเร็วทีเดียวนะ ต่อมาค่ะเรื่องของความสำเร็จเป็นยังไงว้าวเห็นไหม มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากคุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดจะมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ มาขอแบบพึ่งใบบุญคุณเลยนะมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากและถ้าขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็มีโอกาสได้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการงานเป็นอย่างไรการงานดูจากพลังงานต้องบอกว่าคุณเป็นคนฉลาดและเป็นคนเก่งนะ มีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลือนะคุณจะคิดจะทำอะไรก็ต้องบอกว่ามีคนพร้อมที่จะเป็นลูกมือนะดูจากพลังงานต้องบอกเลยการงานมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้าได้โชว์ศักยภาพแสดงความสามารถแสดงความฉลาดนะของตัวเองให้เป็นที่ประจักษ์และจะได้รับการยอมรับด้วยนะคะอ่ะต่อมาค่ะ อ่ะการงานต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้ความคิดเยอะหน่อยแต่อย่างที่บอกไปคุณฉลาดอยู่แล้วคุณเก่งคุณจะผ่านไปได้โชคลาภมีไหมโอ้โห ดูสิ ลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนนะในเดือนสิงหาคมโชคลาภมาแบบรัวๆนะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีสิ่งดีๆการเงินโดดเด่นมากมีโอกาสหยิบจับทำอะไรก็รวยหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยนะโชคลาภมีแน่นอนนะฮะสุดท้ายแล้วค่ะอะไรที่เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของสุขภาพด้วยนะดูเหมือนกับว่าคุณมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยไม่สบายมีโอกาสที่จะมีความคือเป็นคนคิดเยอะเนาะอาจจะมีโอกาสที่จะคิดเยอะคิดหนักคิดมากมีความเครียดนะคะสิ่งที่ต้องระวังคือความเครียดนะหรือว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะโฟกัสบางสิ่งบางอย่างมากและทุ่มเทมากหรือว่านอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอดูแลสุขภาพนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้เข้าที่เข้าทางลงล็อกลงตัวแล้วก็ รักษาสมดุลชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีแล้วก็จะได้ชีวิต happy ราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านอย่างรอบด้านด้วยนะคะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะชาวลัคนาราศีมีนหรือราศีมีนในเดือนสิงหาคม 2566 นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย